สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผมแซมมีทีเด็ด 1 คันถ้วนๆมาแนะนำเลยนะครับ ทั้งโกดังไม่ว่าจะเป็นที่บางนาหรือว่าที่เทพรักษ์ มี 1 คันเท่านั้น คันนี้คันเดียวเลยนะครับผมสำหรับ โตโยต้า REVO Smart Cab ตัว Prerunner หรือว่าตัวยกสูงนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะ ที่เพื่อนๆหรือคุณลูกค้าสอบถามแซมเข้ามา เยอะมากๆเลยนะครับผมสำหรับคันนี้ ได้หลังคาแคลิบอยเสมอเก๋งนะครับผมลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะ มาเดินดูรอบๆคันก่อนแล้วกันนี่สวยมากบอกเลยว่าสวยมากๆนะ นี่นะทรงเสมอเก๋งนะ ในแคลิบอยเนี่ย เราก็จะได้กล่องเครื่องมือด้วยนะนี่กล่องเครื่องมือเนี่ยก็ให้ไปตามนี้เลยนะ ไม่มีการแกะของถอดของใดๆทั้งสิ้นนะครับ ดูผ้าหลังคาเนียบๆเลยนะ สวยๆเลยนะ นี่ เดี๋ยวไล่ไปทีละจุดทีละจุดนะครับผม สำหรับคันนี้เป็นรถปี 2019 นะครับผม เลขไมล์ 91,100 กิโลเมตรนะ ราคา 399,000 บาทนะครับผม 1 คันถ้วนๆนะคันเดียวเลย หน้าล็อกโคนะ เนี่ยสวยงามนะ นี่ ไฟหน้าสวยงามนะดู เนี่ยสวยงามเลย นะ ฝาหน้าเดิมๆท้ายเดิมๆคานเดิมๆมาดูฝาก่อนเลย นี่ เห็นไหมรอยอาร์คต่างๆนี่ชัดเจนนะ สติกเกอร์ก็สวยงามนะเห็นไหมสติกเกอร์สวย นี่เนี่ยสวยตาไก่ เนี่ยสวยงามนะ ดูกลมๆคมๆนะยาแนวไล่มานะไม่ขาดตอนนะครับผม นี่ เห็นไหม หัวน็อตไม่ล้มเลยรอยอาร์คชัดเจนนะสติกเกอร์โตโยต้าชัดเจนนะ ตัว R ชัดมากเนี่ยแก้มสวยแล้วก็มาดูแก้มขวาหน่อย เนี่ยสวยนะแล้วก็เห็นไหม RW แล้วก็มีโลโก้โตโยต้าด้วยแก้มเดิมๆหัวน็อตสวยๆเห็นไหม25 เดือน 9 ปี 19 นะสวยงามนะปั๊มลมสวยงาม ABS สวยมากนะครับ น็อตยึดหม้อน้ำกับคานหน้าเห็นไหมไม่มีรอยไขหรือล้มของหัวน็อตนะ สวยงามจริงๆ ดูคานไม่เงานะครับ มาร์คสวยงามเนี่ยมาร์คต่างๆสวยงามนะครับผม ตัว R ชัดเจนนะ น็อตคานต้องเป็นสีดำนะครับผมของ รีโว่ต้องเป็นสีดำนะครับ สติกเกอร์หม้อน้ำโตต้าสวยนะตัว L นะสวยสวย ดูเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งเช่นกันนะสวยงามไล่มาต่อ แผ่นเพจนะครับผมลงท้ายปี 19 นะครับด้านขวามุมล่าง September นะครับผม สติกเกอร์มกชัดเจนนะครับ มาดู หัวน็อตสวยงามนะครับ LW โลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับแก้มเดิม นี่หัวน็อตสวยแล้วก็ ตัว L ชัดเจนนะซอกด้านในสวยงาม ฝาก็เดิมๆนะเนี่ยสวย สวยงามนะครับหน้าเดิม นะครับผม มา อึ๊บ มา นี่สวยมากนะนี่ นะครับ ยางเป็นยางของ Firestone นะครับผมนี่ Firestone นะ ยางปีเท่าไหร่เอ่ยดูก่อน ยางปี 2022 นะครับสัปดาห์ที่ 24 นะ ยางก็เนี่ยอย่างที่เห็นนะก็ ถ้าสะดวกก็เปลี่ยนก็ดีนะครับแต่ว่านะเพราะว่ามันก็ ค่อนข้างที่จะใช้งานพอสมควรละช่วงล่างนะดูสวยงามนะ ลองดู คานล่างนิดนึง ไงแจ๋วไหม นี่คานล่างสวยงามนะเห็นไหม มาเป็น Smart Cab นะครับผมนี่นะ นี่ สวยเลยนะครับนี่ Smart Cab มาดูประตู cab หน่อยซิลอง recheck หน่อยนี่ชัดเจนนะยาแนวเล็บจิกไป น่ะเนี่ยอ่ะเห็นชัดไหม นี่อ่ะไล่มาไล่มา หัวน็อตไม่ล้มเลยนี่เนี่ยสวย เนี่ยสวยงามนะสติกเกอร์ต้องมีนะอย่างที่บอกต้องมีนะครับซ้ายขวาต้องมีเหมือนกันอ่ะดึง ไล่มา เห็นไหมสวยสวยเลย เนี่ยแน่นๆนะแน่นๆบอกเลย อึ๊บมาดึงต่อนี่ เห็นไหม สวยงามมากนะครับ แก้มขวาเดิมๆนะ กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า central lock นะครับกระจกมองด้านขวาจะเป็นอัตโนมัติเฉพาะฝั่งขวานะ เลขไมล์ดู 91,166 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับ ลูกค้าใช้ได้อีก 7,000 กิโลครับเนี่ยเช็คระยะครั้งต่อไป 9,803 โล นะครับ โตต้า เนี่ย อีก 7,000 โลใช้ไปได้เลยนะยังไม่ต้องเปลี่ยนของเหลวนะครับผม กุญแจก็ครบคัน1ดอกกุญแจรีโมท2ดอก กุญแจอะไหล่ของโตต้า1ดอกแล้วก็มีกุญแจแคลรี่บอย อะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับกุญแจล็อกล้ออะไหล่ครบๆเลยนะ เกียร์ธรรมดานะมาแล้วนะครับคุณลูกค้านี่6 speed มาตรฐานจอ CD MP3 USB นะครับมาตรฐานเลย โหมดก็เหมือนเดิม Eco Mode อยากแรงก็ Power Mode นะครับผมดู สวยๆนะครับ ดูรางต่างๆสวยงามนะครับผม ไม่อยากให้พลาดนะครับมีแค่คันนี้1คันถ้วนคันเดียวเท่านั้น ชัดเจนรอยอาร์ครอยอาร์ค ชัดเจนนะนี่ชัดเจนนะครับเห็นไหมเห็นไหมนี่นะ ดูคัสซีหน่อยดู สวยมาก นี่คัสซีสวยนะ มาดูด้านท้ายนิดนึงอย่างที่เห็น แคลรี่บอยก็ให้ตามนี้เลยนะครับผมไม่แกะไม่แงะนะ ตะเข็บสวยนะดูตะเข็บนะสวยงามนะ 4L นะแล้วก็ด้านล่างนี่นะต้องมีรอยอาร์ค2จุดนะต้อง2จุดนะ1 2ด้านขวา1 2นี่นะต้องมีนะ 4R นี่ สวยตะเข็บสวยมากนะครับผม อึ๊บปิดก่อน มา ลองมุดดู นี่ สวยงามนะครับผมเนี่ยดูถ้อยเสียขาวจั๊วเลยเห็นไหม เนี่ยท่อเสียขาวจั๊วเลย นี่ สวยงามเห็นไหม คัสซีสวยมากนะครับ มาดูตะเข็บต่อ นี่ไงชัดเจนนี่นะ นี่ไง นี่ไงนี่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 นะ แล้วก็จะได้ในส่วนของเนี่ยตัว เขาเรียกอะไร เนี่ย ราวหลังคาหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมของตัว Carry Boy นะ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้เจาะตัวหลังคานะเห็นไหมไม่ได้เจาะนะเป็นแค่ยึดกับตัว เนี่ยยางดำๆตรงเนี้ยเนี่ยยึดเอาไว้นะไม่ได้เจาะได้2อันนะแล้วก็ ข้างท้ายตรง Carry Boy อีก2นะเห็นไหมนี่อีก2อันนะ ครบเลยไปแคมปิ้งนะได้เลยนะ มาดูประตูแคปฝั่งคนนั่งบ้างดูเอฟจิกไปเลย เนี่ยเดิมจริงๆไล่มา เนี่ยหัวน็อตสวยมากเลยเนี่ยเห็นไหม รอยอาร์คเดิมๆ เนี่ย สวยนะครับสติกเกอร์นะต้องไม่มีรอยแกะหรือสีพ่นแลบเข้ามาเลย ห้ามมีเด็ดขาดนะครับ อ่ะดึงดู เดิมๆ อ่ะ สวยมากนะ ดูเบาะแคป ต้องใช้คำว่าโคตรใหม่เลย นะเบาะแคปยังใหม่อยู่เลยนะครับ ไม่รู้ว่าได้นั่งหรือเปล่าดูรอยอาร์คเห็นไหม แน่นๆมากเนี่ยชัดเจนมากๆนะครับผม นะแก้มก็สวยนะ แอร์แบ็ก2ลูกนะคันนี้แอร์แบ็ก2ลูกนะ เดี๋ยวให้ดูเบาะก่อนเบาะคนนั่ง ไม่มีรอยย่นเลยนิดเดียวนิดเดียวมากๆเห็นไหมนิดเดียวเดี๋ยวฟังคนขับเดี๋ยวพาไปดูมาดูสำเนาเล่มก่อน ปี 2019 นะครับ กระบะบรรทุกมีหลังคานะ 9029 นะ 150 แรงม้า 2,400 ซีลำดับที่ 1 เหมือนเดิมนะครับอาคเนแคปิตอลนะ ภาษีปีละ 1,350 บาทเท่านั้นนะครับผม หวดได้หวดเลยนะครับ มีคันนี้คันเดียว 1 คันถ้วน แคป แมนนวลยกสูงนะครับผม มาเดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับหน่อยสิ โอ้ฝั่งคนขับก็สวยอยู่เลย ไม่ขาดนะ แค่ยุบนะยุบยุบหน่อย ยุบยุบหน่อยนะ นิดเดียวนะ ยุบยุบหน่อย ปี 2019 นะครับผม Revo Smart Cab Prerunner เกียร์ธรรมดานะครับผม เลขไมล์91,166 กิโลเมตรนะครับ ราคา 399,000 บาท ซื้อเงินสดก็คือจบราคานี้เลยนะครับผม ใครสนใจรีบโทรมาเลยนะครับ 086-354-3692 นะ อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็โทรมา 086-354-3692 ราคา 399,000 บาท ฝากคันนี้ไว้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วทุกคน สวัสดีมากๆครับผม สวัสดีครับ